L เหรอครับ ใช่ก็เดี๋ยวจะเสร็จงานนี้เดี๋ยวนั่งมอไซค์ไปครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับก็เดี๋ยว สิบเจ็ด สิบแปด นี้ครับผมก็ LOL นะครับ Fan Fest สองพันยี่สิบห้า นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ ใครมีบัตรก็มาดูพวกเราได้นะครับรับรองว่าสนุกแน่นอน
เตรียมตัวเรื่อยๆครับ เราก็เด็กทุกคนก็ทำให้มันดีที่สุดในแต่ละวันเลยใช่เพราะว่าเด็กทุกคนก็ก็ซ้อมด้วยกันบ้างแยกกันซ้อมบ้างครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นอาทิตย์ week สุดท้ายแล้วก่อนที่จะเป็นเอ่อคอนนะครับ สิบเจ็ด สิบแปด นี้ก็ทุกคนก็ซ้อมกันนะครับ ค่อนข้าง
หนักหน่วง
เยอะเลยหนักหน่วงหนักหน่วงครับผมใช่ก็รอด้วยนะครับ รับรองว่าโชว์ปีนี้รับรองว่าผมจะพูดไงดีวะ
สนุก
เอ่อสนุก
มัน
ครบเครื่องไม่เคยเห็น
สนุกแบบลอยฟ้าไหม
อันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาสนุกลอยฟ้าจริงๆนะหกสิบเจ็ดสิบ
ผมว่าถ้าถ้าใจก็เกินร้อยอยู่แล้วครับ
โอ้ตายแล้วผม
เราเต็มที่แน่นอนครับใช่เปอร์เซ็นต์อะไรนะครับ
เปอร์เซ็นต์
หมายถึงว่าเอาเป็นความพร้อมของเราแล้วกัน
เอ อ
ผมว่าใจมันมาแล้ว แล้วก็เรื่องแบบว่าความพร้อมที่แบบเราซ้อมเนี่ยผมให้ตัวเองแปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เดี๋ยวมันคงจะเกินร้อยแน่ๆใช่ครับ เพราะว่าเราทั้งสองคนก็ไม่ได้ถนัดเรื่องแบบการเต้นหรือ entertain หรือว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็อาจจะต้องซ้อมมากกว่าคนอื่นหน่อยอะไรนะครับ มีครับมีมีครับมีไปซ้อม
มีครับ ก็เป็นมี collab ปกติครับ ยี่สิบสองคนยังมีขาดบ้างครับ ใช่ด้วยด้วยคิวงานของของน้องแต่ละคนด้วยอะไรเงี้ยใช่ก็ยังไม่ครบครับ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ยยาวๆครับมีแน่นอนใช่คิวด้วยแหละครับคิวแบบแต่ละคนไม่ว่างว่างไม่ตรงกันอะไรเงี้ยใช่
ขยันทุกคนนะฮะ
ผมครับผมขยันสุด
ผมว่าขยันขยันทุกคนแหละ
เออขยันทุกคนเลย
ไม่เห็นยากเลยผมก็ตื่นมาเจ็ดโมง cardio ทำงานตอนถึงบ่ายสามตอนเย็นซ้อมตอนคืนไปฟิตเนสผมก็นอนตีหนึ่งเที่ยงคืนผมโอเคนะ สบายครับแบ่งคนทุกคนมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากัน manage กันยังไงก็อยู่ที่คน
แล้วพี่บุ๊กได้ทำตามพี่
เขาเขาฟิตฟิตฟิตตลอด
พัดลมเป่าอ๋อ ปากแห้งหมดแล้ว
เขาฟิตคนนี้เขาฟิตฟิต
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ฟิตตลอดดึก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 ฟิตตลอดใช่ใช่
เอ่อบุ๊กตื่นมาเจ็ดโมงเช้าใช่ไหมครับไปวิ่งครับ แล้วก็ประมาณเที่ยงก็นอนครับ
บ่ายโมงก็กิน
ไปโมงก็กินครับ
อะไรอย่าง
ตอนเย็นก็ไปทำงานครับ แล้วก็ทุ่มสองทุ่มก็กลับไปนอน
อ๋อใช่ใช่วันนั้นพอดีว่าไปกินข้าวด้วยกันมา แล้วเรากินกันไปเยอะมาก แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยวันนี้เหมือนเราได้ buff ดี เพราะว่ามันเป็นมื้อเย็นแล้ว ก็เลยชวนกันขำๆว่าเออเราไปฟิตเนสกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็ไปไปเล่นงานใช่ใช่ครับใช่
มีโจจู้ด้วย บอกเขาไปสิฟอสผมร่างทองหรือยังครับ
เออ ก็ดูดีขึ้น
หรือยังเงินอยู่ หรือทองทองเหลือง
ดีเลยดีเลย แต่ว่าก็พัฒนาไปได้อีกอ่าพัฒนาไปได้เรื่อยๆใช่ครับหุ่น
อ่า
body มันต้องไปไปกันต่อ
certify แล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนได้แล้วเนี่ย มันเป็นอะไรที่โอเค แต่ว่า
รักษาเนาะ
รักษาไว้ในยากกว่าครับใช่
ไม่บอกอุบไว้อุบไว้อุบไว้ครับ
ใช่นะครับ
อุบไว้อุบไว้
หมายถึงว่าบุ๊กจะถอดไหมใน แอล แอล เหรอ
อุบไว้
ไหนตอบแบบดาราดิตอบแบบดารา
อุบไว้ไง
รอติดตามครับรอติดตาม
ตอบยังไงอ่ะเอาเอารอติดตามครับเดือนเนาะ
อืมก็คงน่าจะใกล้ๆแล้วครับก็พอ คอนเสิร์ต แอล แอล เสร็จแล้วก็เอ่อเรื่องต่างๆเสร็จผมว่าถ้าเวลามันเหมาะเจาะแล้วก็เขา official มาก็คงไม่มีอะไรผิดพลาด เขาคงได้ถ่ายเลยครับก็ขอก็อยากให้งานมันเสร็จเหมือนกันครับใช่ก็อยากอยากทำทุกอย่างให้มันดีแหละใช่แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ผู้ใหญ่เออเขา manage ให้เรายังไงเราอ่ะใจพร้อมกายพร้อมอยู่แล้วก็ให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่เขา manage ให้เราใช่แนวสืบสวนสอบสวนเนาะใช่ครับก็ต้องทำการบ้านกันมากหน่อยเพราะว่า มันค่อนข้างไกลตัวเหมือนกันด้วยบทที่ผมกับบุ๊กได้เล่นอะไรเงี้ยใช่อย่างบุ๊กก็จะเป็นนักข่าวอ่านักข่าวแบบอาชญากรรมผมก็จะเป็นนักอาชญาวิทยาอะไรเงี้ยใช่ก็คงต้องทำการบ้านเยอะหน่อย
ข่าว ด้วยด้วยด้วยบทมันมันน่าสนุกด้วยแหละครับแล้วก็เอาจริงๆเราก็แอบอ่านมาแล้วแหละแล้วด้วยด้วยความซับซ้อนของบทอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันแปลกใหม่สำหรับพวกเราสองคนอะไรเงี้ยครับแล้วมัน
อ๋อ
ผมรู้สึกว่ามันสนุกอ่ะใช่เราก็เลยแบบเต็มที่แน่นอน